สวัสดีครับอยู่กับมิซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรถสายลุยดึงคันแล้วนะครับ
ใช่แล้วกับคันนี้นะคะ เป็นตัวไทรทันค่ะ Single Cab นะ โฟร์ wheel drive เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed ค่ะ
อ่าตัวล่าสุดเลยนะครับและสีเงินด้วยนะครับตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ
อ่าใช่แล้วสำหรับสายลุยหรือว่าต้องเอาไปเข้าตามพวกแบบท่าทรายหรือว่างานแบบลุยป่างานสวนอะไรอย่างงี้เนาะตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆเลย
อ่า อ่าเหมาะสุด
กับโปรโมชั่นพิเศษคันนี้ลูกค้าเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ
อ่าก็คือเป็นทำธุรกิจส่วนตัวนั่นแหละครับเนาะเป็นเป็นเจ้าของบริษัทนั่นเอง
อืม อ่าก็คือเป็นเจ้าของกิจการตัวนี้ก็เริ่มเลยที่ฟรีดาวเลยค่ะ
โอ้โหฟรีดาวไปเลยก็คือไม่มีต้องเงินออกรถต้องใช้เลยอ่ะสักบาทเดียวก็ไม่ใช้นะครับนี
สุดยอด่เลยนะคะ
เนาะแล้วก็จะมีนิดนึงที่ลูกค้าสั่งแต่งแต่งเพิ่มก็คือตัวล้อ
ใช่ซึ่งอันนี้เป็นโปรพิเศษอันนี้เราจะจัดแบบนานๆก็จะมีจัดโปรโมชั่นก็สามารถตอนนี้ลูกค้าแลกซื้อเพียง
อ่า
ห้าพัน เนี่ยก็รับล้อแม็กนี้ไปเลยนะคะ
โอ้โห ได้ห้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับแต่บอกเลยนะอันนี้ก็ต้องดูรอบโปรนะ
ใช่ ต้องเป็นรอบๆใช่เราจะมีจัดโปรอ่าเดือนละแบบกี่คันว่าไปอย่างนี้นะคะก็คือต้องแบบสอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะว่ามีต่อโปรโมชั่นแค่ไหน
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ครับแล้วต้องบอก
แต่สำหรับโปรโมชั่นที่ได้อยู่แล้วทุกคันเนี่ยก็คือเริ่มต้นฟรีดาวน์
ใช่
ค่างวดอยู่ที่
เก้าพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองด้วยนะครั้บ
โอ สบายสบายเลยนะคะ
อือหือ
อันนี้ก็คือส่งที่ระยะ
เจ็ดปีนั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีแถมฟิล์มรอบคันกระบะ liner ของแท้แล้วก็ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สองพันสี่ ก็คือพร้อมลุยสุดๆแล้วนะครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเลยนะ
ใช่แล้วก็คือเป็นเครื่องใหม่แล้ว อืม
โอ้โห
ก็คือพร้อมมากเลยนะคะถ้าสมมติว่าจะต้องไปลุยทุกสถานการณ์ได้เลยนะ
อ่าแล้วออปชั่นของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะเป็นเอ่อเบาะหนังด้วยได้เบาะหนังมาแล้วนะครับแล้วก็ได้กระจกไฟฟ้ามาให้เนาะแล้วก็ตัวขับสี่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นระบบ
อืม
โฟร์ wheel ที่มี diff lock ในตัวด้วยนะครับ
อ๋อ ก็คือแบบ
โอ้โห
พร้อมลุยนะตะลุยได้ทุกอุปสรรคจริงๆค่ะสำหรับคันนี้
อ่า ตัวโฟร์เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าใช้ขับสองหรือขับสี่ระหว่างขับสามารถเปลี่ยนได้เลยด้วยนะครับบอกเลยว่า
อืม
พอแบบเขาเรียกอะไรนะจะจะพื้นถนนทั่วไปใช้ขับสองพร้อมลุยค่อยขับสี่ก็เลือกใช้กันได้ด้วยนะครับ
อ่าเลือกใช้ได้เลยนะคะ
โอ้โห สะดวกสุดๆเลยนะครับและแน่นอนครับเราก็คันนี้ได้เตรียมตุ๊กตาน้องหมีเซอร์ไพรส์ลูกค้าเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็คันนี้เราก็จะไปส่งให้ถึงที่ที่ลูกค้าอยู่นะคะ
อ่าวันนี้เราไปที่พยุหคีรีเลยนะครับจังหวัดนครสวรรค์
อืมนครสวรรค์นั่นเองค่ะ
อ่า นะครับงั้นเดี๋ยวเราเอารถคันนี้นะครับไปส่งลูกค้ากันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ